รู้มือไร ทั้งหมี หมา ที่เฝ้าอยู่หน้าถ้ำเด็ก เฝ้าวันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า เฝ้าทั้งวันทั้งคืน อย่างกับเด็กเป็นลูกในไส้ จริงๆแล้ว หมาและหมีพวกนี้รักเด็กยิ่งกว่าที่เราคิด เพราะเมื่อเราลากหมีและหมาออกจากถ้ำเด็ก ในระยะที่ไกลพอสมควร พวกมันจะคิดถึงเด็กในถ้ำและ respawn กลับไปที่เดิม จริงๆแล้วมันไม่ได้รักแต่มันหวง ใครที่ไม่มีอาวุธและคิดจะลากหมีหมาออกจากถ้ำแล้วค่อยใช้ bug ทะลุประตูเข้าไปเพื่อที่ช่วยเด็กก็อาจจะต้องคิดใหม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพื่อนคอยช่วยลาก แล้วเราลากไปคนเดียว จากที่เราจะมาช่วยเด็กเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้ประสบภัยไปพร้อมกับเด็กเลยนะ อยากรู้หรือเปล่า ทำไมไซบอร์กเชฟแล้วก็ lumberjack ถึงเป็นที่ต้องการในปาร์ตี้ทั่วไป อาชีพแรกไซบอร์ก อันนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่หลายๆคนตั้งให้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในเกม เป็นอาชีพที่ดีที่สุดในเกม เนื่องจากไซบอร์กเนี่ยมี damage ที่แรงและตีเป็น เอ โอ อี มันตีมอนกลุ่มได้ดีมากครับทุกคน ถึง stronghold level สอง level สาม level สี่เนี่ยก็ไม่หวั่นนะ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่า wave ไหนคือ wave ไหนอ่ะ เพราะว่าพี่เขาก็ฟาดเรียบ ส่วนเชฟเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำอาหารได้ตั้งแต่เริ่มเกม คือเริ่มเกมมาเนี่ยก็สามารถทำอาหารได้เลยนะ อาหารของเชฟเนี่ยสามารถแจก buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้ ไม่ว่าจะเป็น buff ที่กินแล้วจะมองเห็นตอนกลางคืน หรือว่าการฮิวเลือดที่จำนวนมหาศาลนะครับ เทียบได้กับ bandage หนึ่งอันเลยนะครับ และอาชีพสุดท้าย Lumberjack อันนี้เนี่ยถ้าให้ผมนิยามง่ายๆ มันคือปลวกแห่งเกม เก้าสิบเก้า คืนครับ Lumberjack เนี่ยไม่ว่าจะเจอไม้ต้นไหน ไม้ตอไหน เขาจะพุ่งเข้าไป แล้วฟาดเรียบ ไม่สนว่าจะเป็นไม้ที่อายุเก่าแก่ร้อยปีหรือพันปี เขาตัดหมด เป็นอาชีพที่ฟาร์มไม้ได้ดีที่สุดในเกม และถ้ามี Lumberjack เนี่ยต้นเกมเนี่ยจะทำแคมป์ไฟแล้วก็สร้างฐานได้เร็วมากๆครับ เพราะมันตัดไม้เร็วไง ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ไซบอร์กเชฟแล้วก็ Lumberjack เนี่ยเป็นที่ต้องการสำหรับตลาดการเล่น เก้าสิบเก้า คืนนะครับ รู้หรือไม่ถ้าคุณดวงไม่ดี เปิดกล่องไม่ได้ขวานแดง ไม่ได้ถุงใหญ่ เราสามารถแลกกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับ โดยการที่ Giant Sack เนี่ยหรือว่าถุงอันใหญ่ที่สุดเนี่ยที่มันสามารถจุของได้ ยี่สิบห้า ชิ้นน่ะเราสามารถแลกได้ตั้งแต่การเทคครั้งที่สามเลยนะครับ หรือว่าใช้หนังหมาป่าอัลฟานะครับ โดยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือเราจะต้องมีถุงระดับดีก่อนนะครับ และขวานระดับดีนะครับ ถ้าไม่มีสองอย่างนี้เนี่ย จากที่มันจะได้ถุงใหญ่เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นขวานหรือไม่ก็ถุงแทน ส่วนขวานแดงนะครับ เราสามารถแลกได้จากการเทรดครั้งที่สี่นะครับ หรือว่าการใช้ หนังหมีในการเทรดนะครับ ส่วนใครที่ดวงไม่ดีเปิดกล่องแดงหนักๆแล้วก็ยังไม่ได้เลื่อยเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะเรามีโอกาส craft เลื่อยได้นะครับ ให้เราไปที่เวิร์กช็อปนะครับ แล้วเลื่อยเนี่ยจะเป็นอันสุดท้าย แต่ว่าก็ต้องสุ่มอยู่เหมือนกันนะ ในเวิร์กช็อปเนี่ยช่องสุดท้ายก็จะเป็นของในกล่องแดงเนาะที่เราสามารถ craft ได้ ก็จะมีเลื่อยมีชุดเกราะหนาม แล้วก็โล่ riot นะครับ แต่ว่าไม่มีปืนลูกซองนะ เอ่อสุดท้ายมันก็ต้องสุ่มเหมือนกันนี่ ช่างมันแล้วกัน รู้มือไร่ ขวานไม่สามารถโยนให้เพื่อนได้ แต่ว่าเลื่อยสามารถโยนให้เพื่อนได้ แต่ว่าต้องระวังไว้ ถ้าเราทิ้งเลื่อยเมื่อไหร่ ขวานในตัวเราก็จะไม่มีเหมือนกัน เพราะว่าเราทิ้งขวานไปตั้งแต่เราเก็บเลื่อยมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนขอเลื่อยเรา แล้วเราโยนเลื่อยให้เพื่อน แล้วเพื่อนต้องการให้เราตัดไม้ ก็บอกไปว่าไม่มีแล้วครับ อันนี้รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าขวานแดงกับเลื่อย สามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้ แต่ว่าจะมีต้นไม้อยู่ไม่กี่ต้น ที่มันไม่สามารถตัดได้ หนึ่ง ต้นไม้ตายที่เป็นสถานที่ไม่ใช่ต้นไม้ สอง กับดัก กับดักต้นไม้เนี่ยเราไม่สามารถตัดได้ ผมทำให้ดูแล้ว เอาเลื่อยไปเลื่อยจนโซ่ขาดเนี่ยมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะขยับเลยนะ แย่จัง ใครอยากให้ผมตัดต้นไม้ทั้งโลกนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะ ไอเทมอัปเกรดอันใหม่ที่ทำให้ขวานเราแรงยิ่งขึ้น ทำให้ขวานเราเป็นสีทอง แต่เป็นทองที่ไม่มีค่า เพราะเป็นทองเหลือง ไอเทมอัปเกรดขวานอันนี้เนี่ย ถ้าใช้แล้วเนี่ย ขวานเราจะมี damage ที่มากยิ่งขึ้น และเราสามารถตัดต้นไม้ได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าผมไม่ได้ทดลอง damage ให้ เพราะว่าคงจะไม่มีใครที่ไหนเอาขวานไปตี โดยที่มีอาวุธอยู่แล้วเนาะ และถ้าใครอยากรู้ว่ามันสามารถตัดต้นไม้ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ผมก็ไปทดลองให้ดูแล้วนะ ขวานเก่าเนี่ย โดยที่ไม่เคลือบทองเนี่ย ตัดต้นไม้เล็ก สิบสาม ทีนะครับ แต่ถ้าเคลือบทองแล้วเนี่ยจะเหลือแค่เจ็ดที ส่วนขวานดีจาก ห้า ทีจะเหลือ สี่ ที ส่วนขวานแดง ตัดต้นไม้ใหญ่จาก สามสิบห้า ที เป็น สามสิบสาม ทีนะครับ แทบไม่ต่างเลย เลื่อยเนี่ยนะ มันตัดต้นไม้เร็วเนาะ เราก็จะไม่ได้ไปนับครั้งที่มันตัดเนาะ แต่ว่าจำนวนวินาทีเนี่ย ก็คือจาก สิบ วิที่เป็นขั้นปกติอะถ้าเคลือบทองไปแล้วอะจะเหลือ เก้าจุดสอง วิ ใครที่มีขวานแดงหรือว่าเลื่อยเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัปเกรดมันเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แรงขึ้นมากหรอกนะ รู้หรือเปล่า ถ้าเราเกิดมาในโซนเลเวลหนึ่ง มันจะการันตีถ่านหนึ่งก้อน แต่ที่ผมบอกว่าการันตีถ่านเนี่ย มันการันตีขั้นต่ำถ่านหนึ่งก้อนนะ และผมได้ทำการหาเป็นจำนวน สิบ ครั้ง โดยที่คุณสามารถดูได้จากตอนนี้ และถ้าใครโชคดีจะไม่ได้เจอถ่าน แต่เราจะเจอกองไม้แบบนี้ กองไม้ที่มีไม้หกท่อน สามารถเอาไปใส่แคมป์ไฟได้มากกว่าถ่านหนึ่งก้อนนะครับ แต่ถ้าใครโชคดีมากกว่านั้น เจอสิ่งนี้บ้านหมาของเรา ผมเจอทั้งถ่านทั้งเหล็กในโซนเลเวลหนึ่ง นี่ผมโชคดีขนาดไหนเนี่ย รู้หรือไม่ว่า เก้าสิบเก้า คืน เอา biome หิมะกลับมาแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องไปสุ่มเอานะ ว่ามันจะได้ biome หิมะหรือ biome ลาวา และอยากรู้กันหรือเปล่า ว่าเราสามารถรู้ biome ได้ โดยที่เรายังไม่ต้องอัพแคมป์ไฟเลยนะครับ เพียงแค่เริ่มเกมมาเนี่ย เราเดินไปที่หลังป้ายเด็กหาย แล้วหลังป้ายเด็กหายเนี่ย มันจะมีบอสกวางหนึ่งตัว และอีกป้ายหนึ่งจะเป็นบอสของ biome ที่มันจะมี โดยที่ป้ายหนึ่งอันเนี่ยจะเป็นป้ายบอกว่าให้ระวังกวางไว้ ซึ่งมีทุกรอบอยู่แล้ว แต่อีกป้ายหนึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเนาะตาม biome ที่เราได้ในแต่ละเกมนั้นๆ อย่างเช่นรอบที่ได้ biome หิมะ มันก็จะแจ้งเตือนมาว่านกเนี่ยเวลาลงมาเนี่ยห้ามขยับ ส่วนรอบไหนเนี่ยที่เราได้ biome ลาวา ป้ายก็จะเตือนเราว่าระวังแพะดุ รู้หรือเปล่าว่า เก้าสิบเก้า คืนมีจำนวนคนเล่นสูงสุด เท่าไหร่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาที่เป็นการอัปเดตฝนดาวตก ในชั่วโมงที่มีปาร์ตี้อัปเดตนั้น มีคนเล่นถึง สิบสามล้านแปดแสนคน ถือว่าเป็นจำนวนคนที่เล่นเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เกมเคยเปิดมา และมีใครอยากรู้กันหรือเปล่า ว่าเกม เก้าสิบเก้า คืน มีอัปเดตมาแล้วกี่ครั้ง และผมได้ทำการรวบรวมให้แล้ว จริงๆผมก็ไม่ได้ทำการรวบรวมหรอกนะ <laughs> คือมันมีบอกอยู่ในเว็บ เก้าสิบเก้า คืน อัปเดตมาแล้ว สิบสี่ ครั้ง โดยอัปเดตแรกเนี่ย ชื่อว่า Classes Update นะครับ ในวิกิเนี่ยมันเขียนว่า Classes Update เนี่ยจะมีคลาสมาให้เราเล่นเยอะมากเลยนะครับ จะมี Camper Scavenger Medic Cook Ranger Lumberjack Assassin แล้วก็มีมากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า ใครที่เล่นตั้งแต่อัปเดตฝากบอกผมที อัปเดตที่สอง Cultist Stronghold เป็นการอัปเดต Stronghold มาให้เราหาเพชรนะครับ ก็จะมีอาชีพ Hunter กับ Brawler มาให้เราซื้อนะครับ อัปเดตที่สาม Furniture Update อันนี้ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เนาะ แล้วก็จะมีอาชีพนักตกแต่งมานะครับ Decorator อัปเดตที่สี่ Alien Update ผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ฮอตฮิตที่สุดเลย <laughs> เพราะว่ามันจะมีอ่ามันจะมีอีเวนต์เอเลียนมาเนาะ แล้วคลาสที่มาเนี่ยก็คือคลาสเอเลียนกับไซบอร์กนะครับ ก็เป็นสองคลาสที่เป็น top tier ของเกมนี้มาตลอดกาลนะ อัปเดตที่ห้า Crafting Update นะครับ เขาบอกว่าอัปเดตนี้เนี่ยก็จะมี Snow Biome มาด้วยเนาะ แล้วก็จะมี Polar Bear แล้วก็มีคลาสใหม่นะ เป็น Farmer กับ Blacksmith แล้วก็เพิ่มไอเทมให้เรา craft นะครับ อัปเดตที่หก Snow Biome Update นะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดต biome หิมะขึ้นมาเนาะ อัปเดตที่ เจ็ด New Creature Update นะครับ อัปเดตนี้เนี่ยเพิ่มนกฮูกเข้ามา และคลาสที่เอาเข้ามาเนี่ยคือ Base Defender กับ Berserker นะครับ และผมก็เข้ามาเล่นเกมใน patch นี้เนี่ยแหละทุกคน อัปเดตที่ แปด นะครับ Fishing Update นะครับ เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการตกปลา ก็จะมี สอง คลาสมาใหม่ ก็คือนักตกปลากับนักวางเพลิงนะครับ อัปเดตที่ เก้า Frog Invasion เป็นอัปเดตที่จะนำกบเข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็มีคลาสใหม่ชื่อว่า Poison Master นะครับ อัปเดตที่ สิบ อัปเดตที่ สิบ คูณสอง gem แค่วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็อัปเดตนี้เนี่ยมีคลาสมาใหม่ สี่ คลาสนะครับ Support Gambler Chef แล้วก็ Big Game Hunter แล้วก็มีอัปเดต Talent เข้ามาด้วย อัปเดตที่ สิบเอ็ด นะครับ Decoration Update คืออัปเดตของตกแต่งนะครับ มีแค่นี้แหละ อัปเดตที่ สิบสอง Volcanic Biome Part หนึ่ง เพิ่มอุปกรณ์ที่top tier มากๆ เป็น meta ใน patch นี้เลย อย่างเช่น ดาบไฟ แล้วก็ถุงที่สามารถอุ่นอาหารได้ แล้วก็เพิ่ม biome ใหม่มานะครับ เป็น biome ลาวาที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ Volcanic Biome Part สอง อัปเดตนี้เนี่ยเพิ่มแพะเข้ามาเป็นบอสที่ผมรักที่สุดในเกมนี้เพราะมันช่วยเราตัดไม้ได้ เพิ่มราชาของลัทธิเข้ามา แล้วก็อัปเดตนี้เนี่ยเพิ่มหมวกนรกมาด้วยครับทุกคน Meteor Shower คืออัปเดตล่าสุดที่เข้าไปในเกมเนี่ยก็จะเจอแน่นอน ในวันที่ สาม จะมีฝนดาวตกตกลงมา แล้วเราจะสามารถไปขุดแร่จากดาวตกได้ แร่ดาวตกเนี่ยสามารถนำไป craft ของ End Game ได้นะครับ ของ End Game เนี่ยเป็นของที่ดีที่สุดในเกม และถ้ามีของพวกนี้เนี่ยสามารถไปลุยได้ทุกคอนเทนต์เลยครับ ป่านี้มีทั้งเอเลี่ยน ทั้งอุกกาบาต ทั้งสัตว์ประหลาด นี่มันป่า หรือว่าสามเหลี่ยมเมอร์บิวดาครับเนี่ย และรู้หรือไม่อัปเดตต่อไป มีชื่อว่า The Taming Update นะครับ เขาบอกเรามาแค่ว่าเราสามารถฝึกสัตว์เลี้ยงได้ ให้วิ่งตามเราแล้วก็ปกป้องเรา แค่นี้ครับทุกคน น้อยมาก ไม่มีใครบอกผม เดี๋ยวไม่เคยบอกใคร แต่ผมสังเกตมาหลายรอบแล้ว ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอัปเดตหน้าอัปเดตต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร ให้เรารีบมากด follow event ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเขียนว่า notify me นะครับ ก็ให้มากดไว้ แล้วเราจะ follow อัปเดตนี้ แล้วหลังจากที่คนติดตามอัปเดตนี้เนี่ยเกิน หนึ่ง ล้านคนเนี่ยเขาจะ spoil อัปเดตต่อไปนะครับ